การจากการไปของศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์ประเวศ วะสีในวัย เก้าสิบสาม ปีนี่ไม่ใช่แค่ข่าวการสูญเสียบุคคลสำคัญนะ แต่มันเหมือนเป็นการปิดฉากยุคสมัยของนักคิดคนสำคัญของไทยเลย สิ่งที่น่าสนใจมากๆ คือความปรารถนาสุดท้ายของท่านที่ไม่อยากไปโรงพยาบาล ท่านเปรยไว้ว่า กลัวจะเป็นเหมือนมะม่วงตกลงมาค้างอยู่บนหลังคาไม่ได้ถึงพื้น
เป็นคำเปรียบเปรยที่คมคายมาก ซึ่งการคุยกันวันนี้ของเราก็เลยไม่ใช่การไว้อาลัย แต่คือการคือการสำรวจมรดกทางความคิดที่ท่านทิ้งไว้
ซึ่งก็ยังท้าทายวิธีคิดของสังคมไทยอยู่จนถึงทุกวันนี้
ใช่เลย เราจะมาดูกันว่าจากแพทย์โรคเลือดคนหนึ่ง เขากลายมาเป็นคล้ายๆ กับสถาปนิกที่วางระบบสุขภาพของประเทศ แล้วก็ไปไกลถึงขั้นเสนอปรัชญาการพัฒนาที่เริ่มจากข้างในจิตใจได้ยังไง
เรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นที่หลายคนน่าจะพอคุ้นเคยกันดี คือประวัติของนายแพทย์ประเวศนี่โดดเด่นมากจริง ๆ จบแพทย์ศิริราชด้วยเกียรติยมอันดับหนึ่ง แล้วก็ไปเรียนต่อปริญญาเอกทั้งที่อเมริกา อังกฤษ
กลับมาเป็นอาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคเลือดที่ศิริราช ก็คือเป็นเส้นทางของหัวกะทิของประเทศเลย
ใช่เลย
และในฐานะแพทย์นะ ท่านก็มีผลงานที่ที่ต้องเรียกว่าเป็นชิ้นเอก ที่เปลี่ยนชีวิตคนไทยเลย ก็คือการบุกเบิกวิธีป้องกันแล้วก็รักษาโรคโลหิตจางทาลัสซีเมีย
อ่าโรคทางพันธุกรรมที่พบบ่อยในคนไทย
ถูกต้องเป็นโรคที่สร้างความทุกข์ทรมานมานานมาก การค้นพบนี้มันช่วยชีวิตคนไว้เยอะจริง ๆ แต่ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ ท่านไม่ได้มองว่านี่คือจุดสิ้นสุดไง กลับมองว่ามันเป็นแค่จุดเริ่มต้น
ตรงเนี้ยแหละที่น่าสนใจมาก พอพูดถึงงานของท่านนอกโรงพยาบาลนะ ก็จะนึกถึงการตั้งองค์กรอิสระด้านสุขภาพที่แบบเป็น list ยาวเหยียดเลย ไม่ว่าจะเป็นสบสช สสสเอ่อสวรช สรพ
สพช สช อีก
ใช่ ซึ่งสำหรับคนทั่วไปมันเหมือนเป็นตัวย่อที่ชวนสับสนไปหมด
เป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะ แต่ถ้าเราลองลองแกะดูสักตัวสองตัว เราจะเห็นภาพความคิดที่ใหญ่กว่านั้นซ่อนอยู่ เอาตัวที่คนน่าจะคุ้นที่สุดอย่างสสส หรือสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ
สสส ที่ทำแคมเปญรณรงค์เรื่องเหล้าบุหรี่ ชวนคนออกกำลังกายใช่ไหม
ถูกเพลงเลย สสส คือตัวอย่างที่ชัดที่สุดของวิธีคิดเชิงระบบของท่าน คือแทนที่จะรอให้คนป่วยด้วยโรคปอด โรคตับ แล้วค่อยไปรักษา ท่านตั้งคำถามใหม่เลย ทำไมเราไม่สร้างระบบที่ป้องกันไม่ให้คนป่วยตั้งแต่แรก
เป็นการคิดกลับด้านเลยนะ
ใช่ แนวคิดนี้มันเรียบง่าย แต่ทรงพลังมาก ท่านผลักดันให้มีภาษีบาป เก็บภาษีเพิ่มจากเหล้าบุหรี่ แล้วก็เอาเงินก้อนนั้นมาตั้งเป็นกองทุนอิสระ
เพื่อรณรงค์ให้คนสุขภาพดี
ถูกต้อง นี่คือการเปลี่ยนมุมมอง จากหมอ